สืบเก่งจนหลุดโป๊ะ ชื่อหลุดเปิดคำใบ้ดาราชื่อดังตามจีบเก๋ไก๋สไลเดอร์ทำเอาชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่นทำเอาแฟนคลับหลายๆคนนะครับแห่ถามสนั่นโซเชียลสำหรับคู่เก๋ไก๋สไลเดอร์นะครับกับไป SPD นะครับว่าเลิกกันหรือไม่นะครับแต่แล้วนะครับเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานนะครับเก๋ไก๋ก็ออกมาตอบคอมเมนต์แฟนคลับว่าลดสถานะเป็นเพื่อนกันแต่ยังทำงานด้วยกันอยู่ล่าสุดนะครับในช่องของนิกกี้ณฉัตรนะครับได้พาไบร์ทนะครับไปเป็นแขกรับเชิญของช่องทั้งยังเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องความรักในครั้งนี้ด้วยครับโดยนิกกี้ได้ถามว่ามีผู้ชายมาทักเก๋ไก๋เยอะไหมนะสไปซ์ก็ตอบว่าน่าจะเยอะนะครับแล้วก็เห็นมีดาราด้วยนะผมก็รู้ว่าใครคนดังด้วยเขาน่าจะดูคลิปนี้อยู่ด้วยพร้อมกันนี้นะครับเจ้าตัวยังบอกว่าดูแลแฟนเก่าผมให้ดีด้วยนะครับถ้าคุณดูแลไม่ดีผมจะกำหมัดไปอุดที่ปากของคุณงานนี้นะครับทำให้เหล่าบรรดาชาวเน็ตขาเผือกต่างพากันสงสัยและแห่เข้าไปคอมเมนต์ชื่อกันสนั่นโดยมีบอกว่ารู้แล้วว่าใครและหนึ่งในนั้นนะครับบอกว่าเป็นอักษรย่อสอเสือ2พยางค์ให้เดากันสนั่นอีกด้วยเอาเป็นว่าเป็นดาราชื่อดังที่ตามจีบเก๋ไก๋อยู่นะครับโดยมีอักษรย่อนะครับเป็นสอเสือ2พยางค์และคงอีกไม่นานนะครับคงมีคนสืบรู้นะครับว่าเขาคือใครนะครับอย่างไรเนี่ยจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง